สำหรับน้องมิกกี้นะคะแม่โก้ก็จะมีสมุดวาดเขียนหรือเป็นสมุดประจำตัวของน้อง กรณีที่บางวิชาเนี่ย คุณครูประจำชั้นไม่ได้มาประกบนะคะ หรือว่าน้องอาจจะเรียนไม่เข้าใจก็เลยทำให้ไม่อยากเรียนท้ายที่สุดแล้วก็เดินวนในห้องนะคะแม่โก้ก็เลยมีสมุดวาดเขียนหรือว่าเป็นกระดาษ A4 ติดกระเป๋าน้องไปนะคะ น้องก็จะหยิบมาวาดขีดขีดเขียนเขียน แต่ทีเนี้ยหลังจากเปิดเทอมไปช่วงหลังแม่โก้มีความรู้สึกว่าน้องวาดรูปมาเยอะมากนะคะพอเปิดดูสมุดการบ้านก็โล่งเลยนะคะ ก็แปลกใจว่าเอ๊ะน้องมิกกี้ได้เรียนหรือเปล่านะคะ ก็เนื่องด้วยโอกาสอันดีแล้วกันเนาะใช้คำว่าโอกาสดี ก็มีสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดเนี่ยก็ทำให้มีเพื่อนๆในห้องของน้องมิกกี้บางส่วนน่ะได้เรียนออนไลน์อยู่บ้านนะคะ ตรงนี้แม่โก้ก็ขออนุญาตคุณครูค่ะต้องขอบคุณมากๆเลย ขอให้แม่โก้ได้เข้าไปส่องน้องมิกกี้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อดูว่าน้องมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมอะไรนะคะ พอแม่โก้เข้าไปดูเท่านั้นแหละค่ะแม่โก้ดูแล้วนะคะ บทเรียนน่ะก็ เป็นเรื่องหรือเนื้อหาที่น้องสามารถที่จะเรียนได้นะคะ จากประสบการณ์ที่แม่ดูแลน้อง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือว่าการอ่านที่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ พอแม่ดูปุ๊บแม่ก็เห็นว่าแม่ก็ไลน์ไปบอกครูประจำชั้นว่า คุณครูคะ ระดับการเรียนแบบนี้น้องมิกกี้สามารถเรียนได้นะคะ สามารถจดตามคำบอกได้ สามารถลอกจากกระดานได้ หรืออาจจะอ่านได้บ้างแม้จะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูลองบอกมิกกี้ใหม่ค่ะนะคะ ใช้เชิงบังคับเลยหรือเชิงสั่งเลยว่ามิกกี้ต้องทำต้องทำนะคะ เพราะว่าบอกตรงๆค่ะ เด็กพิเศษบางคนนะคะ โดยเฉพาะมิกกี้นี่ฉลาดมากเลยค่ะ ฉลาดยังไง ฉลาดทำให้ครูเข้าใจว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ หรือบางทีก็อาจจะใช้ ต้อน้ำตา อะไรประมาณนี้นะคะ ครูก็อาจจะใจอ่อนบ้าง อาจจะแบบปล่อยๆไปบ้างประมาณนี้นะคะ ก็เท่านั้นแหละค่ะ คุณครูก็พามิกกี้เข้าโหมดเลยค่ะ อันดับแรกก็ย้ายที่เรียนก่อน ย้ายจากโซนหลังห้องเนี่ยมาไว้หน้าห้องนะคะ เพื่อให้น้องมองกระดานแล้วก็ลอกโจทย์ได้นะคะ ก็ย้ายมิกกี้มา สรุปแล้วค่ะ น้องเรียนได้ค่ะนะคะ แม้จะไม่ 100% แต่ก็ไม่เป็นอย่างทุกๆวันที่ผ่านมานะคะ สามารถลอกกระดานลอกโจทย์ได้นะคะ แล้วก็อ่านตามเพื่อนๆได้ ที่สำคัญค่ะ การปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่อยู่ข้างๆนะคะ ก็แม่โก้ก็โน้ตไปนิดนึงค่ะนะคะ ให้หา buddy ประกบมิกกี้นะคะ ก็บางทีน้องเขาอาจจะไม่ทัน พอไม่ทันปุ๊บก็อาจจะเกิดความคับข้องใจเหนื่อยล้า หรือบางทีครูอาจจะเข้าห้องน้ำนะคะ หรือครูอาจจะทำธุระส่วนตัวอย่างเงี้ย น้องก็จะได้มีเพื่อนๆนั่งประกบนะคะ ก็สรุปแล้วค่ะ เพียงแค่นี้เองนะคะ แม่โก้ก็สามารถ ช่วยคุณครูแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ออทิสติกปรบมือข้างเดียวไม่ดังแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าน้องมิกกี้เรียนโรงเรียนปกตินะคะ เป็นโรงเรียนร่วม นั่นหมายความว่าคุณครูเนี่ยไม่ได้เป็นครูที่มีความถนัดทางด้านการศึกษาพิเศษเสียทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะให้เข้าใจลูกศิษย์ในกลุ่มเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่อย่างเรานี่แหละค่ะ จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของคุณครูเลยค่ะ